สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของไอดอลหนุ่มที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดในยุคสมัยของเขา และเป็นหนุ่มในฝันของสาวๆอเมริกันหลายคน แอรอน คาร์เตอร์ เจ้าชายเพลงป๊อปที่เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ เก้า ขวบ โด่งดังเป็นพลุแตกในวัย สิบสาม ปี และจากโลกนี้ไปในวัยเพียง สามสิบสี่ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แอรอนและแองเจิล คาร์เตอร์ ฝาแฝดของเขาเกิดที่รัฐฟลอริดาในครอบครัวที่ค่อนข้างซับซ้อน โดยมีแม่ที่ติดสุรามาหลายปี อย่างเจนและโรเบิร์ต พ่อที่เคยถูกปลดจากทหาร เนื่องจากการค้ายาเสพติดอยู่บ่อยครั้ง สองสามีภรรยา ดำเนินกิจการบ้านพักคนชรา และบาร์ที่แทบจะไม่มีกำไรเลย ในช่วงที่ไม่น่าไว้ใจมากที่สุด ก็ถึงกับพาลูกวัยสองสามขวบไปดื่มเหล้าด้วย และตอนที่ไม่มีเงิน ครอบครัวก็ต้องอาศัยอยู่ในรถขนส่งสินค้า ในช่วงเวลาที่ดีขึ้นเล็กน้อย พี่น้องทั้งห้าคนต้องอัดกันอยู่ในห้องนอนสองห้อง แล้วเมื่อไหร่ที่ชีวิตแบบนี้จะเริ่มดีขึ้นกันล่ะ น่าจะเป็นปีที่เจน ค้นพบพรสวรรค์ในการร้องเพลง และความหล่อของนิค คาร์เตอร์ ลูกชายคนโต และได้กลายเป็นผู้จัดการของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โปรดิวเซอร์เพลง รู เพอร์แมน ต้องการสร้างวงบอยแบนด์เพลงป๊อป เขาจึงได้ประกาศหานักร้องในออร์แลนโด และหลังจากการคัดเลือก ในที่สุดก็ได้วง ห้า คน ที่ชื่อว่า Backstreet Boys ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกวงการบอยแบนด์ของยุโรปและอเมริกา ที่เป็นความทรงจำของวัยรุ่นยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ โดยนิกพี่ชายของแอรอน ก็เป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญของวงในขณะนั้น นิกไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เขาได้รับการเลี้ยงดูจนกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว และยังเป็นแบบอย่างให้กับแอรอนอีกด้วย เนื่องจากนิกเริ่มโตขึ้น ทางวงจึงได้ปฏิเสธ ไม่ให้เจนเป็นผู้จัดการของเขาอีกต่อไป ซึ่งหมายความว่าในฐานะพ่อแม่ เจนและโรเบิร์ตจะไม่มีสิทธิ์ควบคุมสัญญาค่าคอมมิชชั่นของนิก ทั้งสองคนจึงได้เกิดความขัดแย้งทางการเงินกับเพอร์แมน โดยเพอร์แมนยังเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ไม่ดีในวงการบันเทิงของยุโรปและอเมริกา ว่าเป็นนักปอกลอก ดาราที่ทำงานกับเขา สิบ คน มี แปดถึงเก้า คนที่ฟ้องร้องเขาเรื่องการฉ้อโกง และการถูกเอาเปรียบค่าจ้าง ยกตัวอย่างเช่น วงดนตรีและนักร้องรุ่นหลัง อย่าง Backstreet Boys และ เอ็น ซิงค์ ในปี สองพันแปด เพอร์แมนถูกจำคุกเนื่องจากคดีแชร์ลูกโซ่และการฟอกเงิน ในปี สองพันสิบหก เขาเสียชีวิตในคุกด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้น แต่ในช่วงเวลาที่เขายังทำงานอยู่ ก่อนที่จะติดคุกนั้น เพอร์แมนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างไม่มีข้อกังขา เจนจึงต้องย้ายไปหาดาราใหม่เพื่อปลุกปั้น แอรอน คือลูกชายอีกคนของเธอ เมื่ออายุเจ็ดขวบ แอรอนผู้มีพรสวรรค์ทางดนตรี ได้ตั้งวง Dead End เป็นของตัวเอง พออายุเก้าขวบ ก็ได้เป็นนักร้องเปิดในคอนเสิร์ตของ Backstreet Boys และกลายเป็นที่รู้จักในทันที โดยมีเจนแม่ของเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัว และโรเบิร์ตพ่อของเขาเป็นที่ปรึกษาด้านกิจกรรม ในช่วงปีแรกๆของ Backstreet Boys แอรอนแทบไม่เคยพลาดการทัวร์หรือกิจกรรมใดๆของพวกเขาเลย นอกจากจะดึงดูดแฟนคลับแล้ว ยังเป็นเพราะในตอนนั้น แอรอนยังไม่ถึงวัยที่จะเดบิวต์เดี่ยว แม้ว่าผู้จัดการจะเป็นพ่อแม่ของเขาโดยตรง แต่เขาก็ยังเป็นศิลปินในสังกัดของ Pearlman ในปีที่สองหลังจากเข้าวงการบันเทิงอย่างเป็นทางการ เมื่ออายุได้ สิบ ขวบ แอรอนก็ได้ปล่อยซิงเกิล Crush on You ซึ่งเป็นเพลงที่เขาร้องเปิดในคอนเสิร์ตให้กับ Backstreet Boys รวมถึงอัลบั้มแรกอย่าง Aaron Carter เมื่อเทียบกับสไตล์ อาร์ แอนด์ บี ในยุคแรกของ Backstreet Boys แอรอนได้เลือกสไตล์ที่เขาชอบและเหมาะสมมากกว่า อย่าง Pop Dance และแรป อัลบั้มนี้ขายได้ หนึ่ง ล้านแผ่นทั่วโลก และได้รับการรับรองแผ่นเสียงทองคำในแคนาดา เยอรมัน นอร์เวย์ สเปน และสวีเดน โดยติดชาร์ต ห้าสิบ อันดับแรกในหลายประเทศ เขาได้เซ็นสัญญากับ Jive Records ซึ่งเป็นค่ายเดียวกันกับ Backstreet Boys และ Britney Spears สองปีหลังจากนั้น แอรอนได้ออกอัลบั้มชุดที่สอง Aaron Party ซึ่งประสบความสำเร็จเช่นกัน โดยมียอดขาย สาม ล้านแผ่นทั่วสหรัฐอเมริกา และได้รับการรับรองแผ่นเสียง Triple Platinum จากสมาคมผู้ประกอบกิจการเพลงสหรัฐ อัลบั้มนี้ติดอันดับท็อปร้อยในแคนาดา เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน และอีกหลายประเทศ และติดอันดับที่ สี่ ใน Billboard สองร้อย นอกจากนี้ แอรอนยังได้เป็นนักร้อง และนักแสดงประจำช่องของ Disney Channel และ Nickelodeon รวมถึงได้แสดงในคอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบ ปีของ Michael Jackson ในยุคนั้นที่ยอดขายเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในบรรดาผู้แข่งขันชาย แอรอนได้กลายเป็นขวัญใจวัยรุ่นเพลงป๊อปในยุโรปและอเมริกา ซึ่งไม่มีใครได้รับความนิยมมากกว่าเขา หากจะให้เทียบกับใครสักคน ก็คงจะเป็นจัสตินบีเบอร์ที่ปรากฏตัวในอีก สิบ ปีหลังจากนั้น ในปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันสอง แอรอนใช้ความได้เปรียบนี้ในการออกอัลบั้มที่ สาม Oh Aaron และอัลบั้มที่ สี่ Another Earthquake ซึ่งได้อันดับที่ เจ็ด และอันดับที่ สิบแปด ใน Billboard สองร้อย ตามลำดับ และติดอันดับท็อป สี่สิบ ในชาร์ตอัลบั้มอิสระของแคนาดาและอังกฤษ รวมถึงอันดับที่ ห้าสิบห้า ในชาร์ตอัลบั้มของญี่ปุ่น อัลบั้มที่ สาม ซึ่งมียอดขายมากกว่าล้านแผ่น กลายเป็นอัลบั้มที่ สอง ที่ได้รับการรับรองแพลตินัม ในขณะนั้น แอรอนมีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาพร้อมกันอย่างยิ่งใหญ่และราบรื่นมาก ด้วยวุฒิการศึกษาและมุมมองชีวิตที่จำกัดของเขา ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นเรื่องที่ได้มาอย่างง่ายดาย ทั้งเงินสด รถหรู เสื้อผ้า เครื่องประดับ และแน่นอนว่าต้องรวมถึงสาวๆด้วย เมื่อตอนที่เขาได้มาแสดงเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ใหม่ของดิสนีย์ เรื่อง Lizzie McGuire แอรอนและนักแสดงนำหญิง ฮิลลารี ดัฟ ได้ตกลงเป็นแฟนกันตั้งแต่จูบแรก เหมือนกับบริตนีย์และจัสติน ทิมเบอร์เลกในอดีต และต่อมาก็เป็นบีเบอร์และเซลีนาโกเมส ความรักของไอดอลวัยรุ่นยุคใหม่ มักจะถูกนำเสนอในสื่อต่างๆ ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนนั้นก็ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นกัน หลังจากผ่านไปปีครึ่ง เมื่อแอรอนเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ก็ได้หันไปสนใจลินซี่โลแฮน ความขัดแย้งระหว่างสองนักแสดงจากดิสนีย์จึงเริ่มต้นขึ้น หลายปีต่อมาเมื่อฮิลลารีได้ประกาศแต่งงานและมีลูก แอรอนก็ได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า
You know, sometimes, yeah, I, I think to myself, you know, that maybe that could have been me, but, you know,
Yeah.
it is what it is, and, uh, you know, I wish her the best of luck, and, you know, she knows that I'll always love her.
แต่ในตอนนั้น แอรอนที่ยังเด็กไม่รู้ว่าบางคนที่พลาดไปแล้ว ก็อาจจะพลาดไปตลอดชีวิต และจุดสูงสุดของชีวิตก็ไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป ในปี สองพันสอง พ่อแม่ของแอรอนได้ยื่นฟ้องเพอร์แมน โดยกล่าวหาว่าเพอร์แมนไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของแอรอน ในที่สุดคดีก็จบลงด้วยการไกล่เกลี่ยนอกศาล โดยการชดเชยเงินจำนวนหนึ่ง สองปีต่อมา พ่อแม่ของแอรอนเกิดความขัดแย้งกันทางการเงิน อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์จนต้องแยกกันอยู่ เพราะพ่อของเขา โรเบิร์ต นอกใจ ฉากจับคนเจ้าชู้บนเตียง ถูกแอรอนในวัย สิบเจ็ด ปี เห็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายทั้งหมดด้วยตาตัวเอง เขาทำได้แค่โทรแจ้งตำรวจเพื่อระงับเหตุ แต่กลับทำให้แม่ของเขาที่กำลังจัดการกับเมียน้อยถูกจับกุม สองเดือนหลังจากนั้น พ่อของเขาโรเบิร์ต ก็ได้แต่งงานใหม่ ขณะที่แม่ของเขาจมอยู่กับสุราและผู้ชาย ลูกๆในสายตาของพวกเขาก็เริ่มกลายเป็นเหมือนสิ่งที่มองไม่เห็น ในปี สองพันห้า ในขณะที่แอรอนกำลังสับสนในชีวิต เขามีอายุครบ สิบแปด ปีพอดี แต่บาดแผลจากครอบครัวเดิมไม่ได้หายไปเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ในตอนที่อายุได้ สิบแปด ปีนั้น แอรอนก็เป็นเช่นเดียวกับดาราเด็กหลายคน เขาต้องการนำอำนาจทางการเงินของตัวเองกลับคืนมา แต่กลับพบว่าเงินได้หายไปหมดแล้ว ตรงนี้เราต้องพูดถึงกฎหมายคูแกนแอคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ดาราตลกระดับตำนาน อย่างชาลีแชปลิน และคู่หูเด็กของเขา แจ็คกี้คูแกน เป็นนักแสดงเด็กที่มีรายได้สูงที่สุดในฮอลลีวูด ในขณะที่เขาอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาได้รับสิทธิ์ควบคุมทรัพย์สินของตัวเอง เขากลับพบว่าเงิน สี่ ล้านดอลลาร์ที่เขาหามาได้ตั้งแต่เด็ก หรือเทียบเท่ากับเงินเกือบ หกสิบ ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน หรือประมาณ สองจุดสอง พันล้านบาท ได้ถูกแม่และพ่อเลี้ยงของเขาใช้จ่ายไปจนหมด คูแกนต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเอง ถึงล้มละลายก็ไม่กลัว เขาได้ฟ้องร้องแม่กับพ่อเลี้ยงในเรื่องทรัพย์สิน และคดีนี้ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในวงการนักแสดงเด็กในยุโรปและอเมริกา ซึ่งนำไปสู่การประกาศใช้กฎหมายคุ้มครองนักแสดงเด็กในแคลิฟอร์เนีย หรือที่รู้จักกันในชื่อ กฎหมายคูแกนแอค กฎหมายนี้กำหนดให้ผู้จัดการของนักแสดงเด็กต้องเก็บเงินอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เด็ก ไว้ในบัญชี ทรัสต์ ที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย ถึงแม้แอรอนจะยังเด็ก แต่ถ้านับตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพ เขาก็ทำงานมาเกือบ สิบ ปีแล้ว ซึ่งมีรายได้รวมประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดจุดสี่ พันล้านบาท ตามอัตราส่วน สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ควรจะต้องมีเงินสะสมอย่างน้อย สามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาท แต่เขากลับพบว่าเขามีหนี้ภาษีและหนี้บัตรเครดิตรวมกันถึง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เรื่องแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการ ในปี สองพันแปด แอรอนในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกจับในรัฐเท็กซัส เนื่องจากขับรถเร็วเกินกำหนด และตำรวจได้พบกัญชาน้ำหนักน้อยกว่า สอง ออนซ์ในรถของเขา พูดได้ว่านี่เป็นเหมือนกับคำสาปของครอบครัว พี่น้องทั้งห้าคน ต่างก็มีปัญหาเรื่องแอลกอฮอล์ สารเสพติด และปัญหาทางจิตใจ พี่ชายคนโตอย่างนิก และพี่สาวคนโตอย่างบีเจ เริ่มใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์ตั้งแต่อายุได้สิบกว่าปี พี่สาวคนรองอย่างเลสลี่ ที่เป็นนักร้อง ก็ป่วยเป็นโรคไบโพล่า และต้องกินยาตลอดทั้งปี มีเพียงน้องสาวคนเล็กอย่างแองเจิล ซึ่งเป็นฝาแฝดของแอรอน ที่ดูค่อนข้างจะสงบ ในปี สองพันเก้า แอรอนได้เข้าร่วมรายการ Dancing with the Stars และได้อันดับที่ ห้า ระหว่างนั้น เขาได้ออกซิงเกิลที่ค่อนข้างธรรมดามา สองสาม เพลง สอง ปีต่อมา เขาได้จัดทัวร์ไปไม่กี่ครั้ง และได้แสดงละครนอกบรอดเวย์ แต่ความนิยมของเขากลับไม่เหมือนเมื่อก่อน วงการบันเทิงก็เป็นแบบนี้ มีนักแสดงใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน และนักแสดงเก่าก็ต้องจากไป ช่วงเวลาที่แอรอนอยู่บนจุดสูงสุดนั้น กินเวลาเพียง ห้าถึงหก ปี ในปี สองพันสิบเอ็ด อาชีพของเขาต้องหยุดชะงักลง และปัญหาทางจิตของเขาก็เริ่มรุนแรงขึ้น ซึ่งต้องอยู่ในสถานบำบัดเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในปีถัดมา พี่สาวของเขา เลสลี่ ในวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งมีปัญหาเป็นโรคซึมเศร้า และโรคไบโพล่า ก็ได้เสียชีวิตหลังจากการใช้ยาเกินขนาด เธอล้มในห้องน้ำ และรู้สึกไม่สบาย จึงได้ไปนอนพักและเสียชีวิตในที่สุด การเสียชีวิตของเธอได้เปิดเผยความจริง ที่ครอบครัวนี้พยายามปิดบังไว้ ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูดีมาโดยตลอด นิก ซึ่งน้องๆมองว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวมากกว่าพ่อแม่ เขาได้ใช้ข้ออ้างเรื่องงาน เพื่อไม่ไปร่วมงานศพ และเพื่อไม่พบหน้าพ่อแม่ ทำให้ครอบครัวโยนความผิดเรื่องการเสียชีวิตของเลสลี่ไปที่เขา แอรอนได้โพสต์บนทวิตเตอร์ว่า ครั้งแรกที่ผมต้องเข้าสถานบำบัด นิกเป็นคนจ่ายเงินให้ แต่เมื่อเลสลี่ พี่สาวของผมขอร้องให้เขาช่วยพาเธอไปสถานบำบัด เขากลับปฏิเสธเธอ และหนึ่งเดือนหลังจากนั้น เธอก็ได้เสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด แม้แต่งานศพเขาก็ไม่ได้ไปด้วยซ้ำ ตอนที่ผมอยู่กับแม่คนเดียว พี่น้องคนอื่นๆ ก็ได้หายไปกันหมดแล้ว การกระทำของนิกดูเหมือนจะเป็นการตัดขาดจากครอบครัวเดิมของเขาอย่างสิ้นเชิง แม้จะเป็นพี่น้องกัน แต่เห็นได้ชัดว่า แอรอนไม่เด็ดขาดเท่านิก ในปี สองพันสิบสาม แอรอนได้ยื่นขอล้มละลาย เนื่องจากหนี้ภาษีมูลค่า สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ ที่แม่ของเขาก่อขึ้น ในที่สุดหนี้ก้อนนี้ก็ได้ตกมาที่เขา แอรอนกล่าวว่า ตนเองต้องจ่ายเงินใช้หนี้ทั้งหมด เพื่อไม่ให้แม่ต้องติดคุก และเพื่อหลุดพ้นจากหนี้สินอื่นๆ เขาจึงต้องยื่นขอล้มละลาย และกล่าวว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พ่อแม่ของเขาได้ใช้เงินของเขาซื้ออสังหาริมทรัพย์ สิบห้า แห่ง และรถยนต์ สามสิบ คัน ไม่เพียงแต่ไม่ได้ขายเพื่อชำระหนี้เท่านั้น แต่ตอนที่นำไปขายในภายหลัง เงินแม้แต่เหรียญเดียวเขาก็ไม่ได้คืน และไม่มีแม้แต่คำขอบคุณ ไม่กี่ปีต่อมา แอรอนได้จัดทัวร์มากกว่า สองร้อย ครั้งในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เขาไม่ได้เดินตามเส้นทางเพลงป๊อปสำหรับวัยรุ่นอีกต่อไป สไตล์ของเขาเปลี่ยนจากสดใสร่าเริง เป็นแนวขบถและอิสระเสรี เขาหมกมุ่นอยู่ในสตูดิโอเพื่อทำเพลงตลอดเวลา แต่ในปี สองพันสิบหก เมื่อออกมินิอัลบั้มอย่าง The Music Never Stopped และ Single Fool's Gold แล้ว ผลงานกลับไม่เป็นที่น่าพอใจ มีเพียงมินิอัลบั้มอย่าง Love ที่ออกในปี สองพันสิบเจ็ด เท่านั้น ที่ติดอันดับที่ สามสิบเจ็ด ในชาร์ตอัลบั้มอิสระของ Billboard แม้จะมีการเตรียมตัวมาแล้ว แต่เมื่อออกอัลบั้มเต็ม ชื่อเดียวกันในปีถัดมา ซึ่งเป็นอัลบั้มสตูดิโอแรกในรอบ สิบห้า ปีของแอรอน กลับไม่ติดอันดับอะไรเลย และตั้งแต่นั้นมา สื่อบางแห่งก็ได้นำแอรอน ไปเปรียบเทียบกับจัสตินบีเบอร์ ที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยอัลบั้ม Purpose แต่แอรอนกลับปฏิเสธการเปรียบเทียบ และไม่ยอมให้ถูกเรียกว่าจัสตินบีเบอร์แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนปูทางให้กับบีเบอร์ ทั้งสองคนได้คอมเมนต์กันอยู่พักหนึ่ง และสุดท้ายก็จบลงด้วยการสนับสนุนกันและกันบน ทวิตเตอร์ แม้ว่าชีวิตและเส้นทางของพวกเขาในช่วงแรกค่อนข้างที่จะคล้ายกัน แต่ในภายหลัง แอรอนกลับไม่ได้โชคดีเท่ากับบีเบอร์ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด โรเบิร์ตพ่อของแอรอน ได้เสียชีวิตจากโรคหัวใจในวัย หกสิบห้า ปี ครอบครัวคาร์เตอร์ที่เปราะบางอยู่แล้ว จึงประสบกับเคราะห์ร้ายอีกครั้ง สองเดือนต่อมา แอรอนและแมดิสันพาร์เกอร์ แฟนสาวของเขาในตอนนั้น ถูกจับในรัฐจอร์เจียข้อหาเมาแล้วขับ และถูกตัดสินให้รอลงอาญา พร้อมกับถูกปรับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท และต้องทำงานบริการชุมชน ไม่มีใครคาดคิดว่า ภาพถ่ายการจับกุมนี้ จะกลายเป็นภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาในช่วงวัยผู้ใหญ่ ผู้คนในอินเทอร์เน็ตต่างพากันวิจารณ์อย่างรุนแรง บางคนถึงกับบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่แอรอนได้รับความสนใจมากที่สุด นับตั้งแต่ที่เขาพยายามกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง นิก พี่ชายคนโตของเขา ได้ทวิตว่าจะสนับสนุนและช่วยเหลือน้องชาย แต่แอรอนตอบกลับว่าถ้าพี่ชายของเขาสนใจจริงๆ คงโทรหาตั้งนานแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาพูดในโลกออนไลน์ เพื่อสร้างภาพและทำร้ายเขาแบบนี้ หลังจากนั้น แอรอนได้ออกมาเผยในรายการทางการแพทย์ ว่าเขาติดเชื้อแคนดิดา ซึ่งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเขาผิดปกติ และขาดสารอาหารมาเป็นเวลานาน เขากล่าวว่าเขาใช้ยาแก้ปวดไฮโดรโคโดน และยากล่อมประสาทเบนโซไดอะซิปีน ที่มีส่วนผสมของฝิ่น เพราะต้องการรักษาฟัน และอาการนอนไม่หลับจากการวิตกกังวล แต่ชาวเน็ตกลับมองว่า แอรอนกำลังแสดงละคร และไม่เชื่อเขา หลังจากนั้นการกระทำต่างๆของเขาก็กลายเป็นเรื่องตลกในสายตาของชาวยุโรปและอเมริกา ผู้คนต่างก็สนุกกับการเห็นเขาทำตัวบ้าๆบอๆ เช่นการทะเลาะกับผู้ชมในห้องถ่ายทอดสด การขายภาพถ่ายส่วนตัวของเขาในอินเทอร์เน็ต การทวิตว่าตอนเขาอายุ แปด ขวบ เขาถูกนักเต้นสองคนบังคับให้มีความสัมพันธ์ด้วย และในช่วงอายุ สิบถึงสิบสาม ปี ก็ถูกพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างเลสลี่บีบบังคับด้วย นอกจากนี้ยังถูกถ่ายรูปว่าซื้ออาวุธ โดยอ้างว่าเป็นการปกป้องครอบครัว ต่อมา นิกและน้องสาวแองเจิลได้ออกแถลงการว่าได้ยื่นขอคำสั่งในการจำกัดขอบเขตของแอรอน เนื่องจากพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเขา เพราะเขาเคยพูดว่าต้องการทำร้ายภรรยาของนิก และลูกที่ยังอยู่ในท้องของพวกเขา เมื่อมีนักข่าวไปสัมภาษณ์แอรอน เขาบอกว่าได้ขายอาวุธไปแล้ว แอรอนอ้างว่าข้อกล่าวหาของนิกนั้นเป็นเรื่องที่กุขึ้นมา และยังได้ทวิตตอบโต้ว่าเขาถูกนิกรังแกตั้งแต่เด็ก และได้แนบคลิปที่พวกเขาสองพี่น้องทะเลาะกันในรายการเรียลิตี้โชว์เมื่อหลายปีก่อน นอกจากนี้ แอรอนยังได้ออกมาเปิดเผยว่า นิกเป็นคนที่ชอบบังคับให้คนอื่นมีความสัมพันธ์ด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นิกตกเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอด อดีตแฟนสาว ปาริส ฮิลตัน บอกว่าเขาชอบใช้ความรุนแรง และยังมีนักร้องที่ชื่อเมลิซา ชูแมน รวมถึงแฟนคลับที่เป็นออทิสติกที่ชื่อแชนนอน ก็อ้างว่าถูกเขาบังคับเช่นกัน คดีเหล่านี้บางคดีก็หมดอายุความแล้ว และบางคดีก็ถูกนิกและทีมทนายปฏิเสธ การกระทำของแอรอนครั้งนี้ทำให้เขากับพี่ชายแตกหักกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาล และผู้พิพากษาก็ได้สั่งห้าม ไม่ให้แอรอนเข้าใกล้นิก และครอบครัวของเขาในเวลาหนึ่งปี ในปี สองพันสิบเก้า แอรอนประกาศว่าเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทและโรคไบโพล่า ในปีเดียวกันนี้ เขาได้คืนดีกับแม่ และกลับมาเป็นข่าวเรื่องสารเสพติดอีกครั้ง เขายอมรับว่าเคยโกหกเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดมาก่อน และยอมรับว่าที่ผ่านมาเขาใช้สาร ดี เอฟ อี หรือไดฟลูออโรอีเทน ซึ่งการสูดดมสารนี้สามารถส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดอาการตื่นเต้นชั่วคราว แต่แอรอนบอกว่าด้วยความช่วยเหลือจากแม่ของเขา ตอนนี้เขาเลิกใช้สารนี้แล้ว ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แอรอนและเมลานีมาติน แฟนสาวของเขาได้มั่นหมายกัน และทั้งสองคนก็ได้มีลูกด้วยกัน เพื่อเห็นแก่ลูก แอรอนจึงเริ่มลุกขึ้นอีกครั้ง และทุ่มเทให้กับดนตรีและการทัวร์ แต่ยังมีการโจมตีจากแอนตี้แฟน และสื่ออยู่เสมอ ในปี สองพันยี่สิบสอง แอรอนกลับมาใช้สารเสพติดอีกครั้ง และมีข่าวความรุนแรงในครอบครัว ระหว่างสามีภรรยาอยู่บ่อยๆ ศาลพิจารณาเรื่องความปลอดภัย และสุขภาพของเด็ก จึงได้ให้สิทธิการเลี้ยงดูชั่วคราวกับแม่ของเมลานี ซึ่งเป็นยายของเด็ก แอรอนได้เข้าสถานบำบัดสารเสพติดอีกครั้ง โดยพยายามเลิกใช้สารเสพติดด้วยความช่วยเหลือจากทีมงาน และได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรกลับคืนมา แต่เขาคิดไม่ถึงว่าเขากำลังจะจมในที่ที่เขายืนอยู่ เช้าวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพั ยี่สิบสอง แม่บ้านของแอรอน พบว่าเขานอนอยู่ในอ่างอาบน้ำในห้องน้ำ โดยไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว จึงได้รีบทำ ซี พี อาร์ และเรียกตำรวจ หลังจากที่ตำรวจและรถพยาบาลมาถึง ก็ได้ประกาศว่าแอรอนเสียชีวิตแล้ว ผลการตรวจร่างกายพบว่าก่อนเสียชีวิต เขาได้สูดดมสาร ดี เอฟ อี และกินยาคลายเครียดอัลปาโซแลม นอกจากนี้ยังพบว่ามีภาวะน้ำท่วมปอด ไม่มีบาดแผลร้ายแรง และสาเหตุการเสียชีวิตเป็นการจมน้ำภายใต้ฤทธิ์ยา จึงถูกระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตาม แม่ของเขา เจน ไม่พอใจกับข้อสรุปเรื่องอุบัติเหตุ โดยตั้งข้อสงสัยว่าตำรวจมีอคติ เพราะแอรอนมีประวัติการใช้สารเสพติด จึงไม่ได้ทำการสอบสวนคดีนี้ ในฐานะคดีอาชญากรรม และยังปล่อยให้มีคนเข้าออกสถานที่เกิดเหตุอย่างอิสระ นอกจากนี้ยังได้กล่าวว่า แอรอนได้รับการข่มขู่มากมายในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิต เจนยังได้เผยแพร่ภาพถ่ายจากสถานที่เกิดเหตุ ตอนที่พบแอรอน เขาเสียชีวิตมาได้สักพักแล้ว น้ำในอ่างอาบน้ำจึงเปลี่ยนเป็นสีเขียว พื้นข้างๆมีของเสียตกอยู่ และเสื้อผ้าก็กระจายอยู่บนพื้น แต่ผ้าเช็ดตัวกลับถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย เจนมีเหตุผลให้สงสัยว่า แม่บ้านไม่ได้ดึงแอรอนออกจากอ่างก่อนที่จะทำ ซี พี อาร์ นอกจากนี้ ตอนที่พบแอรอน เขายังสวมเสื้อยืด ซึ่งทำให้เจนยิ่งสงสัยมากขึ้น ตามข้อมูลของตำรวจที่ได้จากแม่บ้าน ครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นแอรอน คือเวลาตีสองของคืนก่อนหน้า แม่บ้านได้ยินเสียงเคาะประตู คนที่มาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาทำการตรวจสอบความปลอดภัย ซึ่งการตรวจสอบความปลอดภัยแบบนี้ มักจะเกิดขึ้น เมื่อญาติหรือเพื่อนสนิทไม่สามารถติดต่อกับบุคคลนั้นได้ จึงได้ขอให้ตำรวจไปตรวจสอบให้ แล้วใครล่ะที่ขอให้ตำรวจมาหาแอรอน โดยเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนา แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการตรวจสอบความปลอดภัยหลายครั้งแล้ว ตอนนั้นแอรอนได้ไล่ตำรวจออกไป และบอกให้แม่บ้านไม่ต้องสนใจพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บ้านได้เข้าไปในห้องของแอรอน เพื่อถามว่าเขาต้องการดื่มกาแฟหรือไม่ แต่กลับได้ยินเสียงสุนัขของเขาเห่าเสียงดัง เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่าแอรอนได้เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำแล้ว ตำรวจสรุปว่าการเสียชีวิตของเขาเป็นการจมน้ำจากฤทธิ์ยา ไม่พบผู้ต้องสงสัย หรือหลักฐานที่น่าสงสัย นอกจากบุคคลที่เรียกตำรวจให้ไปที่บ้านของเขา สองวันหลังจากที่แอรอนเสียชีวิต อัลบั้ม Blacklisted ที่มีกำหนดวางจำหน่ายในวันเกิดของเขาในอีกหนึ่งเดือนต่อมา ได้ถูกปล่อยในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง เดิมทีอัลบั้มนี้เป็นการกลับมาครั้งที่สองของเขา แต่กลับกลายเป็นผลงานสุดท้ายของเขาแทน สำหรับสิทธิ์ในการดูแลบุตรนั้น ตกเป็นของเมลานีทั้งหมด โดยเธอจะเลี้ยงดูลูกคนนี้ต่อไปเอง โศกนาฏกรรมของแอรอนได้จบลงแล้ว แต่โศกนาฏกรรมของครอบครัวคาร์เตอร์ยังไม่สิ้นสุด เจ็ดเดือนหลังจากนั้น แม่ของแอรอนและสามีคนปัจจุบันได้ทะเลาะกันเรื่องเสียงทีวีที่ดังเกินไป และถูกจับกุมในข้อหาทะเลาะวิวาท ต่อมาไม่นาน พี่สาวคนโตของแอรอนที่ชื่อบีเจ ก็ได้ถูกจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ และครอบครองยาเสพติดโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากถูกพบว่ามียาเฟนทานิล ขณะที่ขโมยสติกเกอร์ให้ลูกสาวในร้านค้า เพียงครึ่งปีต่อมา บีเจ ในวัย สี่สิบเอ็ด ปี ต้องประสบกับบาดแผลในครอบครัว ความโศกเศร้าจากการสูญเสียสามี ทำให้ติดยาเสพติดและแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังต้องเสียน้องๆจากการใช้ยาเกินขนาด จนเสียชีวิตในห้องน้ำที่บ้าน ตอนนี้พี่น้องทั้งห้าคน เหลือแค่พี่ชายคนโตอย่างนิก ที่ไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวเลย และน้องสาวฝาแฝดของแอรอนที่ชื่อแองเจิล พ่อแม่ซ้ำรอยวิถีของคนรุ่นก่อน และลูกๆก็ซ้ำรอยวิถีชีวิตของพ่อแม่ เมื่อวงจรโมเบียสของครอบครัวเดิมเริ่มต้นขึ้น พวกเขาก็ถูกกำหนดให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ ในปีที่เขาเสียชีวิต แอรอนมีอายุเพียง สามสิบสี่ ปี เมื่อหวนนึกถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่บนจุดสูงสุด ดูเหมือนจะผ่านมานานถึงครึ่งศตวรรษแล้ว แต่เมื่อข่าวการจากไปของเขาแพร่กระจายไปถึงหูผู้คน ชายวัย สามสิบสี่ ปี ที่ถูกด่าว่าเป็นบ้ามาครึ่งชีวิต กลับกลายเป็นเด็กหนุ่มที่สดใสอีกครั้ง เมื่อผู้คนพูดถึงเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาอยากจะรำลึกถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขามากกว่า ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่เขาเป็นตัวแทนของความทรงจำในวัยเยาว์ของคนนับไม่ถ้วน รายการของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ สามารถพูดคุยกับเราในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ